ผมอยู่กับสองหนุ่มสองมุมนะครับ ซึ่งเขาแอบหลบมาอยู่มุมเงียบๆกันสองคนนะครับ เขาเหมือนจะมีความในใจกันอยู่สองคนนะฮะ คนแรกแนะนำตัวครับคนนี้ครับ
รัตพลมาลพันธ์ครับเบอร์สองชื่อเอี้ยงครับ
ครับผม สองนะครับ ครับผมแล้วมาอีกท่านหนึ่งครับ
ยศวัฒน์มนทาครับเบอร์สิบหกครับ
ครับผมนะฮะนี่คือหนึ่งหนึ่งหนุ่มด้านซ้ายนี่ก็เรียกว่ารอโอกาสอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งหนุ่มด้านขวานี่เมื่อกลางสัปดาห์เขามีข่าวดีนะครับ ก็เล่านิดนึงครับกลางสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรครับ
ไป คัดตัว
อ๋อ ไปคัดตัวทีมชาติสิบเก้าปีครับ
ครับผม เป็นไงบ้างครับ
ก็มีรายชื่อติดสี่สิบเจ็ดคนครับ
นะฮะก็เรียกว่าเป็นโอกาสหนึ่งหนึ่งหนุ่มที่มีโอกาสนะครับ ที่จะรับใช้ทีมชาติไทยเรายุยุสิบเก้าใช่ไหมครับยุสิบเก้านะครับ
ได้
นะฮะ ของปาร์คนี่คนจังหวัดอะไรครับ
ยโสธรเลยครับ
คนเมืองยศสุนทรนะครับ ด้านขวาครับ คนจังหวัดไหนครับ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิครับทั้งสองคือลูกอีสานเฮาอีหลีเลยครับเพราะนั้นก็ติดตามผลงานของทั้งสองหนุ่มครับ วันนี้เขายังไม่ได้โอกาส แต่ผมมั่นใจว่าสองคนนี้ครับตราบใดที่ไม่ไปเยาวราชซื้อลูกท้อเขาจะยังอยู่กับลูกอีสานของเราต่อไปครับ ขอบคุณน้องสองครับ สวัสดีครับ